ก็สวัสดีมิตรรักแฟนเกมบาคาร่าทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับป๋าโซเหมือนเดิมเลยนะครับนะหลังจากห่างหายการเล่นเกมบาคาร่าไปนานครับผมนะวันนี้ก็ได้เริ่ม มาทำคลิปใหม่แล้วนะครับนะ ช่องนี้นะผมจะทำการลงนะผมเป็นคลิปเกมบาคาร่านะผมเราก็เป็น บอลนะครับนะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะผมสำหรับช่องป๋าโซนี้นะครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเอาวันนี้นะผมจะเล่นนะผมเป็นในฝั่งของ SA Gaming นะผม SA Gaming นะครับ วันนี้นะผมจะเล่นนะครับผมให้บวกสัก4ไม้นะครับนะ4ไม้นะครับนะ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับนะ มา เปิดมาเลยครับผมนะการเล่นเนี่ยการเลือกห้องนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับนะ ผมจะเลือกที่ห้องไม่เกิน4ไม้5ไม้นะครับนะ4ไม้5ไม้คือยังไงครับผม4แถว5แถวนี้นะครับนะ ไม่เกิน4แถวนะครับประมาณนี้นะผมประมาณนี้ ตานี้แล้วผมตานี้ผมลงเป็นในฝั่งของ banker นะผม banker นะ ตาม banker ไปผมที่200บาทนะครับ200บาทนะ มาดูกันว่า เราจะได้หรือเปล่านะผมหรือเราจะได้หรือเราจะเสียนะครับนะมาดูกันเลยครับผม มาห้องนี้นะผมห้อง เกมบาคาร่านะผม E06 นะครับนะ มาดูกันครับผม เหมือนเน็ตจะช้าๆหน่อยนะครับนะ player 8มาผม banker 6แต้มนะครับใบที่2นะผม player 6แต้ม banker 2แต้มนะผมนะตานี้ลบไปเลยครับผมตานี้ลบไปเลยนะครับ โอเคตานี้นะผมตามเป็น สูตรของผมเหมือนเดิมเลยนะครับหน้าตานี้นะผมลงเป็นในฝั่งของ player นะครับทบไปนะผมที่200บาทเป็น400บาทนะครับ มา เราจะได้คืนเพราะการทบนะผมเราจะได้คืนเพราะการทบนะครับ อย่าลืมเก็บเงินนะผมไว้ทบกันด้วยนะครับนะ แล้วแต่เงินของแต่ละคนนะครับนะ เงินเอามาเล่นเกมบาคาร่าเนี่ยไม่เท่ากันนะผมไม่เท่ากันนะ มา ผมก็เลยคิดสูตรเงินลงทุนมานะผมนะที่ จะเป็น300 600 750 900 1,200 1,500ประมาณนี้นะผมประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำนะผมจะทำเป็น ตามเงินลงทุนเลยนะครับผมตามเงินลงทุนเลยตานี้ player ป๊อก8ไปครับผมตานี้บวกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะตานี้นะ มาตารางพวกนี้นะผมจะไม่เกิน4ไม้ผมไม่เกิน4ไม้แน่นอนนะครับถ้าเราทบนะผมอย่างมีสตินะผมแล้วก็ตามสูตรอย่าง ถี่ถ้วนนะครับนะ อ่ะตานี้ผมลงเป็นในฝั่งของ player นะผม player นะอ่ะลง player ไปก็ผมที่200บาทก็ผม200บาทนะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับนะวันนี้เราจะได้กี่ไม้บวกกี่ไม้แล้วได้กำไรกี่ไม้ครับผมนะมาดูกันครับผม มาดูกันเลยครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่ให้ตารางสูตรนะผมนะอาจจะไม่ให้ตารางสูตรนะครับแต่ถ้าใครอยากได้นะผมก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ล่างมาสอบถามผมได้เลยนะครับนะ คลิกลิงก์ใต้ล่างมาบอกว่า มาจากช่องป๋าโซนะครับผมนะแล้วผมนะผมจะทำการนะผมจะทำการ add ไปทันทีนะผม add ท่านไปทันทีนะครับนะ อ่ะบวกเป็นที่เรียบร้อยผมป9ไปก็ผม9หลังไปนะครับตอนนี้นะ ถ้าสมัครมาบอกมากับผมเนี่ยผมจะ มาเลยนะผมจะมาเลยนะครับ ผมจะทักไปเลยนะครับนะ มาต่อกันเลยดีกว่าครับผมมาต่อกันเลยดีกว่าโอ้โหตานี้ห้องนี้แม่ง5เลยนะผม5เลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรผมตามสูตรเหมือนเดิมก็ผมตานี้ตามเป็นในฝั่งของ player ไปผมที่200บาทนะครับนะอ่ะรอบนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วนะผมนะรอบที่3แล้วนะที่ผมจะได้นะครับ มาเรามาดูกันว่า4ไม้เนี่ยจะทำให้เราเห็นกำไรได้หรือเปล่านะครับนะมาดูกันเลยครับผม มา เปิดไพ่มาได้เลยครับผมเปิดไพ่มาได้เลยนะ อ่ะ ขอสวยๆหน่อยใบแรกเนี่ย ขอสวยๆหน่อยนะผมใบแรกนะ เปิดมาผมก้าวมาผมป๊อกมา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  แม่ง5แต้ม banker 6แต้มนะผม โอ้โหแม่งเอ้ยตานี้นะผมใบที่3มากงนะผมตาที่3มากงนะครับ โอ้โหตานี้เสียไปนะผมตานี้เสียไปเลยนะครับนะ อ่ะโอเคตามสูตรเหมือนเดิมเลยก็ผมตามสูตรเหมือนเดิมเลย ตานี้ผมลงเป็นในฝั่งของ banker ไปนะครับผมทบไป400บาทก็ผม400บาทนะ อ่ะ เรามาดูกันว่าการทบเนี่ยจะเกิน4ไม้หรือเปล่านะครับนะ การทบเนี่ยจะเกิน4ไม้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ใครก็ฝากติดตามด้วยนะผมช่องป๋าโซนะครับนะ มาต่อกันเลยครับผมต่อกันเลยดีกว่า4ไม้เนี่ยจะทำให้เราเข็นกำไรได้กี่บาทก็ผมลงตาละ200นะครับนะ มาดูกันเลยครับผม เปิดไพ่ใบแรกมาหน่อยครับผม เปิดไพ่ใบแรกมา banker แม่งไม่มีแต้มเลยนะผมไม่มีแต้มเลยนะ player 6แต้มผม player 6แต้มนะ banker โอ้โห player แม่ง9มานะผม player แม่ง9มานะครับตอนนี้นะ อ่ะโอเคผมว่ามันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะผมมันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะ ผมขอหาห้องดิ โอ้โห มา แม่งง่วงนอนไปหน่อยนะ แม่งตัดแล้วนะผมมันตัดแล้วนะ อ่ะผมเล่นห้องเดิมแล้วกันครับผมห้องเดิมแล้วกัน ขอเลือกห้องก่อนนะครับนะ อ่ะ ไม่ได้เราก็เปลี่ยนทำการเปลี่ยนห้องแทนนะผมเปลี่ยนห้องแทนนะครับ เขาไปผม player นะผม player 800 บาทก็ผม player 800 บาทตานี้นะครับนะตามสูตรเลยก็ผมตามสูตรเลยตานี้ อ่ะเขาไพ่นะครับผมมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับนะคุณต้องทำการนะผมคุณต้องทำการ ได้แล้วคือได้นะผมนะอย่าเล่นต่อนะผมอย่าเล่นต่อเลยนะครับนะเขาไพ่มันเปลี่ยนตลอดเวลานะผมบอกไว้นะผมบอกไว้นะครับ player 4แต้มผม banker ไม่มีแต้มนะผม banker ไม่มีแต้มนะจั่วมา9มาครับผม player 9หลังมาตานี้บวกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ player แม่ง banker แม่งก็ปอก8นะผม banker แม่ง8หลังนะครับ อ่ะโอเคบวกไปที่เรียบร้อยผม800 บาทกูผม800 บาทนะ อ่ะเราบวกมากี่ไม้แล้วผมขอดูแป๊บหนึ่งนะผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเราบวกมาที่3ไม้แล้วนะผมนะ เสียไป3ไม้เหมือนกันนะแต่ เงินเนี่ยเราได้นะครับผมเงินเราได้นะ ตอนนี้นะผมจะลงอีก ตาหนึ่งนะครับนะบอกว่าจะให้ได้4ไม้นะผมก็คือให้ได้4ไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมมาดูกันเลย อ่ะ ห้องไหนนะห้องนี้นะครับผมห้องนี้นะเดี๋ยวผมรอก่อนนะครับ มันหมดเวลาพอดีนะผมตานี้นะ ตานี้เนี่ยผมถ้าให้ทายเนี่ยผมว่าจะน่าจะเป็น player นะผมน่าจะเป็น player นะครับ จากสูตรแล้วนะครับผมจากสูตรแล้วเนี่ยจากที่ผมดูสูตรเนี่ย อ่ะ player 1แต้มครับผม banker ไม่เน็ตค้างหน่อย player ไม่มีแต้มเลย banker 5แต้มโอ้โหตานี้ คือมันชอบ คะแนนเกินนะครับผมอ่ะคะแนนเกินแล้วมันก็ เสียนะผมคะแนนเกินแล้วก็เสียนะ ตอนนี้นะผมตอนนี้ผมลงเป็นในฝั่งของ banker ไปเลยนะผม banker ไปเลยนะผมที่200 บาทไม่ต้องทบนะผมไม่ต้องทบนะ เสียแล้วค่อยทบนะผมค่อยทบไปเรื่อยๆนะผมบอกแล้วว่าผมถ้าใช้สูตรเนี่ย ไม่เกิน4ไม้แน่นอนครับผมไม่เกิน4ไม้แน่นอน คุณคิดเงินไว้นะผมคิดเงินไว้ว่า เดี๋ยวผมให้ดูตารางนี้ก่อนอย่างคุณเอาเงินมา300นะครับลงไม้แรก20 บาทไม้ที่2 40 บาทไม้ที่3 80 บาทไม้ที่460 บาทนะครับนะ ประมาณนี้นะผมประมาณนี้ อ่ะ ทบไปเรื่อยๆก็จะได้เงินคืนเรื่อยๆนะครับ player กับ banker พอ9มานะครับผมตานี้แม่งเสมอนะผมตานี้เสมอนะ โอ้โห เป็นไปได้นะผมเป็นไปได้แม่ง99เลยนะ99เลยนะ อ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่าผมมาต่อกันเลยดีกว่านะครับอ่ะผมได้อีกไม้หนึ่งนะผมขออีกไม้หนึ่งแล้วกัน4ไม้ผมก็จะพอเลยนะครับนะโอ้โหเปลี่ยน dealer พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่แมสกันแล้วเหรอครับเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตนะผมว่าเขาไม่ค่อยใส่แมสกันแล้วนะผมเดี๋ยวนี้นะ อ่ะ มาปากแดงมาแต่ไกลเลยครับผมปากแดงมาแต่ไกลเลยอ่ะเห็นปากแดงแบบนี้ผมลงแดงเลยแล้วกันตอนนี้นะครับอ่ะ ปากแดงแบบนี้ลงแดงไปเลยครับผมปากแดงแบบนี้นะ อ่ะไม่เกี่ยวกันนะผมไม่เกี่ยวกันนะ ก็ตามสูตรเหมือนเดิมก็ผมตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับผมจะได้หรือเปล่านะครับ ช่องนี้นะผมช่องนี้ผมก็จะลงเป็นบอลนะผมเราก็เกมบาคาร่านะครับนะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะผมฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะ โอเคมา ศูนย์แล้วนะผมนะศูนย์แล้วนะอ่ะเปิดไพ่มาเลยก็ผมเปิดไพ่มาเลยนะ มาเปิดไพ่มาเลยผมรอนานแล้วนะผมรอนานแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะผมตอนนี้นะอ่ะ มา เปิดไพ่มาผมตอนนี้ player 4แต้มผม player 4แต้มนะ ภาพมันอาจจะไม่ตามเท่าไหร่นะครับเพราะเน็ตผม ค่อนข้างช้าพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ banker 3แต้มผม player ยังไง player 5แต้มผม player 5แต้มแล้วยังไง banker 7แต้ม player 7แต้มโอ้โหแม่งตอนนี้แม่งเสมออีกแล้วนะครับ โอ้โหแม่งเสมอตลอดเลยนะผมเสมอตลอดเลยนะ เมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนี่ยเมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนี่ยฮะ อ่ะตอนนี้นะผมตานี้ลงเป็นในฝั่งของ banker เหมือนเดิมเลยนะผมนะเอาใจแม่สาวน้อยปากแดงหน่อยครับผม อ่ะลงมาเลยครับผมนะ มาจะได้หรือเปล่าครับผมจะได้หรือเปล่านะครับ มาเลยครับผมมาเลย เงินเรายิ่งเยอะนะผมเรายิ่งมีเงิน ลงไม้ยิ่งลงไม้ละ600ยิ่งเยอะนะครับผมนะยิ่งเยอะไปเรื่อยๆนะครับถ้าเงินลงทุนเยอะนะครับนะ คือที่ผมบอกเนี่ยคือตั้งงบไว้เท่าไหร่ผมนะ3ไม้ถอน2ไม้ถอนก็ถอนเลยนะครับนะ อย่าอยู่กับมันนานนะผมอย่าอยู่กับมันนานนะเพราะเขาไพ่มันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับนะ อ่ะตอนนี้ banker บล็อก8มาตอนนี้บวกไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะจากที่รอเสมอตั้งนานนะผมจากที่รอเสมอตั้งนานนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม โอเคมา วันนี้นะผมเราได้ไปนะผมเราได้ไปอยู่ที่เท่าไหร่ลบ200วันนี้เราได้อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับนะวันนี้เราได้อยู่ที่ 1,000 บาทผมลงไปตาละ200 บาทนะครับนะ อ่ะไม่ได้ตามตารางนะผมวันนี้ไม่ได้ตามตารางนะเดี๋ยวตารางเนี่ยผมจะทำคลิปหน้านะผมจะทำคลิปหน้านะครับ อ่ะผมก็จะไล่เลย300 600 750 900 1,200อะไรแบบเนี้ยผมจะไล่หมดเลยนะผมไล่ราคานี้หมดเลย อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะผม ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมนะผมนะถ้าใครอยากได้คลิกอยากได้สูตรนะผมก็สามารถที่จะ สมัครแล้วผมแล้วก็บอกว่ามาจากช่อง ป๋าโซนะผมนะป๋าโซนะครับแล้วก็ผมจะทำการ ทักไปหาเลยนะผมทักไปหาเลยนะไม่เกิน 1-2 วันแน่ๆผมไม่เกิน1วันแน่ๆนะครับนะที่แน่ๆนะครับ ก็ มีวันหยุดเหมือนกันนะครับนะมีวันหยุดเหมือนกันนะครับ ก็มาเล่นเป็นงานอดิเรกนะผมนะไม่ เล่นงานเป็นงานประจำนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม